ส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับเรามีส่วนลดให้อีก สามหมื่น บาทนะครับผมก็จะเหลือที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ KRsmartCar นะครับผม
Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมฟุก KRsmartCar นะครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็น Hilux REVO นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด อ่ามาในรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับผมคันนี้นะครับเรามาเปิดราคากันที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็เป็นเครื่อง สองจุดแปด ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็นหน้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมในรุ่นเริ่มต้นนะครับ กระจังหน้าแล้วก็คิ้วนะครับผมจะเป็นสีดำอ่ะจะเป็นพลาสติกสีดำธรรมดาอยู่นะครับผมแต่ว่ามันก็มาในรุ่น คุ้มทุนนั่นเองนะครับอ่ะมาดูที่โคมไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าข้างในก็จะเป็นรมดำอยู่ด้านในนะครับอ่าไฟตาใสๆเลย แต่ว่ายังไม่มีไฟตัดหมอกมานะอ่าก็เอาไปใส่เพิ่มได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็เปิดเครื่องยนต์ให้ดูก่อนนะครับ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าชิวๆนะครับผมฝน ก็จะตกลงมาแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันทางด้านของเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีการปรับแต่งอะไรมานะครับผม อ่าส่วนแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจอยู่ด้านนี้อ่ารหัสเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะครับ หนึ่ง จี ดี ก็คือจะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับผมอ่าปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเดิมๆนะครับก็มีในเรื่องของท่อนะครับท่อก็คือเปลี่ยนท่อมาแล้วเป็นท่อเลสนะครับผมเป็นท่อเลส อ่าเจ้าคนเดิมเขาเปลี่ยนมานะครับเราก็ยกให้ลูกค้าท่านถัดไปได้เลยนะครับ อ่าก็พวกโครงสร้างอะไรก็เหมือนเดิมนะครับผมน็อตแก้มน็อตฝาไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ อ่าโครงสร้างเดิมๆสวยๆ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับอันนี้อาจจะเป็น อารมณ์ประมาณว่าฉีดล้างช่วงล่างอะไรที่โคลนมันอาจจะกระเด็นขึ้นมานะครับก็ปกติไม่มีอะไรนะครับ อ่ะมาดูกันที่ด้านข้างกันต่อนะครับผมก็ผ่านกันไปกับเครื่องยนต์นะครับด้านข้างก็สีก็คือสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสีก็คือได้ค่อนข้างเดิมนะครับแล้วก็โลโก้ก็จะเป็นโลโก้โครเมียมถ้า สองจุดสี่ เขาจะไม่แปะมานะครับถ้าเป็น สองจุดแปด เขาก็จะ แปะโลโก้ สองจุดแปด มานะครับ ล้อนะครับผมเป็นล้อกระทะเดิมคันนี้ก็คือยังไม่มีทำช่วงล่างอะไรมานะครับเป็นล้อกระทะเดิมยางพร้อมใช้งานนะครับเป็นกระทะขอบสิบห้านิ้วนะครับผม อ่ะโอเคก็มีคิ้วกันสาดมีอะไรมาเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างด้านนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเข้าดูโครงสร้างได้เลยนะครับผมก็จะเป็นพวกกระจกไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับทั่วไป ไม่มีเข้าหน้าไม่มีเข้าข้างประตูอย่างแน่นอนนะครับ อ่าโอเคครับผม อ่าแล้วก็ตามขอบกระบะนะครับคุณลูกค้าทุกท่านเม็ดอาร์คก็ยังอยู่เหมือนเดิม สีนี่คือโป่งๆบางๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดู ช่วงล่างด้านนี้กันนิดนึงนะครับผมท่อนี่คือเป็นท่อหน้าเพลานะครับอ่าเป็นท่อหน้าเพลาเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้ อ่าโอเคแชสซีสวยๆนะครับไม่มีสนิมเลย อ่าโอเคผ่านกันไปนะครับมีสติกเกอร์อะไรครบเรียบร้อยนะครับผมอ่าแล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายนี้ก็น่าจะมีมีเคลมจากเจ้าของเดิม นะครับผมนี่เราก็แจ้งเลย อ่าภาษีก็หนานิดนึงก็เดี๋ยวรอตรวจสภาพนะครับก็อาจจะอาจจะแพนให้ดูนะครับมีเจ้าหน้าที่ <laughs> เขาเขานั่งตรวจรถอยู่นะครับอ่าก็เดี๋ยวคันนี้ก็ได้ตรวจพร้อมกันนี้แหละนะครับอ่าแล้วก็มีในส่วนของทางด้านแม็กไลเนอร์นะครับอันนี้ทางเราก็คือเปลี่ยนของใหม่ให้เลยอ่าลองเอาของมาวางแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอ่าเจอไหมครับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าก็คือเป็นของใหม่นี่แหละทางเราเบิกให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ามาดูด้านนี้กันด้านนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับผมด้านข้างนี่ก็คือสีเนี่ย จะได้ค่อนข้างเดิมนะครับก็มีที่ว่าฝาท้ายเจ้าของเดิมเขาน่าจะเคลมเคลมประกันมานะครับอาจจะแบบบุบหรือว่าถอยโดนอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารับชมภายในกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวเริ่มจาก เออเดี๋ยวให้ลูกค้าดูโครงสร้างด้านนู้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากุญแจให้ดู สวยเดิมนะครับเพราะว่าลูกค้าที่อยู่ไกลๆหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะสามารถตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ก็กุญแจนะครับได้มาครบนะครับผมดอกรีโมทสองดอกแล้วก็ดอกธรรมดาหนึ่งดอก นะครับ เปิดประตูก่อนเสียง <laughs> เสียงไม่เข้านะครับผมเสียงไม่เข้าต้องขออภัยด้วย อ่ะก็คันนี้เดี๋ยวข้ามมาดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลนะครับผมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลนะครับก็เช็คระยะอะไรให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเข้าที่ KRsmartCar นะครับ อ่ะโอเคส่วนคันนี้เอ่อเครื่องเล่นนะครับผมยังเขาจะยังก็คือ สองจุดแปด รุ่นนี้ยังไม่มีเป็นยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่ได้เครื่องเล่นรุ่นใหม่นะครับผมแต่ว่าปีคศเนี่ยมันเป็นปียี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เราจะดูสำเนาแต่ว่าก็เล่นบลูทูธได้นะ เล่นบลูทูธได้อ่าเนี่ยรถปียี่สิบเอ็ด นะครับผมจด หกหนึ่งนะครับผมเป็นรถลำดับที่หนึ่งมาเลยนะครับผมรถเจ้าของเดียวป้ายแดง นะครับ คือเครื่องเล่นทุกรุ่นอ่ะเขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อมถูกหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผม อันนี้ก็คืออยู่ในโหมดบลูทูธนะครับ อ่าโอเค เล่นบลูทูธได้ปกตินะครับผมจะเชื่อมจะอะไรก็วารับรถมาถามก่อนได้นะครับอ่ะแล้วก็คันนี้อ่าเดี๋ยวเอาราคาให้ดู ราคาก็ตามนี้เลยนะครับผม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวแผ่น ด้านหน้าให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับ เอ่อ สองจุดแปด รุ่นใหม่นะก็คือตามที่ได้เห็นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับก็คือเบาะเขาจะให้เป็นเบาะหนังเพราะว่ายังไม่มี Eco Mode Power Mode นะครับเบาะก็เลยยังไม่ได้แยกชัดเจนอ่า โอเคครับผมภายในผ่านนะครับผมไร้ริ้วรอยนะครับฝ้าเพดานก็อาจจะมีบ้างนะครับผมเพราะว่ารถวิ่งแสนกว่าโลแล้วก็อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ นะพวกไฟพวกอะไรก็ติดครบทุกดวงนะครับผมอ่ะก็สำหรับคันนี้นะครับผมคุณลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับก็มีเอ่อเรื่องค่าบริการต่างๆเราออกให้ฟรีนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายก็คือจบได้ในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ได้เลยนะครับผมส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับเรามีส่วนลดให้อีก สามหมื่น บาทนะครับผมก็จะเหลือที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ KRsmartCar นะครับผมถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ